รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
อ้าวคิดว่าใครไม่เจอกันนานเลยเข้ามาก่อนสิ มากอดหน่อยคิดถึงคิดถึงมาเร็ว เป็นไงบ้างช่วงนี้สบายดีไหมดีใจนะที่ได้เจอเธออะ
อืมสบายดีชีวิตเราไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจว่าแต่เธอเป็นไงบ้างตั้งแต่แฟนเธอเสียไป
ตอนแรกอะ เราก็ เหมือนจะหมดหวังกับชีวิตไปแล้ว เธอรู้ไหมเราคิดจะดับชีวิตตัวเองจะจบชีวิตตัวเองไปแต่พอผ่านช่วงนั้นมาได้ลอง นึกย้อนไป ความสาหัสของชีวิตในช่วงนั้นมันทำให้เราเข้มแข็งขึ้นในวันนี้ เราไม่รู้หรอกว่าเธออะจะเจออะไรมาบ้างนะ เรารู้ว่าเธอเหนื่อย เหนื่อยมาก แต่เราอะก็อยากให้เธอเข้มแข็งอดทน ผ่านชีวิตช่วงนี้ไปให้ได้ เราเป็นกำลังใจให้เธอนะ
ขอบคุณเธอมากนะ เราอิจฉาในความเข้มแข็งของเธอมากงั้นเราขอตัวกลับก่อนนะ
ขอบคุณเธอมากนะ เรากลับก่อนนะไม่เป็นไรถ้ามีอะไรเธอก็บอกเราได้นะ
ขอบคุณเธอมาก อ้าวเข้ามาก่อนสิ
นี่เธออยู่บ้านคนเดียวเหรอ
อืมใช่เราอยู่คนเดียว
จริงหรือเปล่า
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เอาเป็นของพี่สักหรือเปล่า เจอนักใช่ไหม
หืมบีโทรมาเหรอ ฮัลโหลว่าไงบี
ฮัลโหลแหวน เราขอบคุณเธอมากนะ เรารู้สึกอบอุ่นใจขึ้นมากที่ได้คุยกับเธอ เธอเป็นฟืนท่อนเล็กๆที่ได้เติมลงในกองไฟที่กำลังจะดับอย่างเรา เราตั้งใจจะฆ่าตัวตาย เพราะเราไม่รู้จะใช้ชีวิตยังไงกับความผิดหวังที่เกิดขึ้นกับเรา แต่ตอนนี้เรารู้แล้วชีวิตเรามีค่ามาก ขอบคุณเธออีกครั้งที่เป็นฟืนไม่ใช่น้ำ ไม่งั้นป่านนี้ชีวิตเรา คงดับไปแล้ว
สู้ๆนะ เราเชื่อว่าบีต้องผ่านไปได้ เราเป็นกำลังใจให้นะ
ขอบคุณเธอนะ
จ้า